ทางด้านของแวงซองกอบานีก็มีโอกาสได้พูดถึงมูเซล่านะก็โอ้โหตั้งแต่ข้อเท้าหักก็เห็นใจมากกอบานีหวังว่ามูเซล่าเนี่ยจะคืนสนามก่อนคริสต์มาสนี้นะครับ แวงซองกอบานีครับกุนซือตัวเก่งของบาเยิร์นนะครับคาดหวังจะได้เห็นจามาลมูเซล่ากลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมในช่วงก่อนคริสต์มาสประมาณ สองถึงสาม session นะครับ เห็นลงซ้อมเดี่ยวแล้วก็โอ้โหดีใจใจชื้นเลยนะครับยิ้มแย้มละ แวงซองกอปานีครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกเปิดเผยระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเขามีความหวังว่าจามาลมูเซล่าจะฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บเพื่อลงฝึกซ้อมกับทีมได้ก่อนช่วงคริสต์มาสนะครับ เขาก็เปิดใจกับสกายเยอรมันนะทางด้านของกอปานีบอกว่า ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและถ้าเขาสามารถฝึกซ้อมกับเราได้ สองถึงสาม ครั้งก่อนคริสต์มาสเราจะพอใจมากปีสองพันยี่สิบหกจะเป็นปีของเขา ก่อนที่จะด้านของกอปานีครับจะพูดถึงการหวนคืนสนามในอนาคตอันใกล้ของอัลฟอนโซ เดวิสที่พักรักษาตัวไปตั้งแต่เดือนมีนาคมว่าเขาใกล้จะกลับมาลงสนามแล้วและอาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ในการเยือนสตุตการ์ดแต่หวังว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้น ด้วยอาการบาดเจ็บระยะยาวแบบนี้เราต้องทำให้ทุกอย่างถูกต้องทางการแพทย์เราคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นตัวจริงในเกมกับไมซ์ซึ่งถือว่าเป็นโบนัสแล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องอดทนเราต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะมีชื่ออยู่ในทีมชุดพบกับ Sporting Lisbon โดยไม่ได้ลงเล่นเลยหรือไม่เขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากตอนแรกเขาดูว่าต้องการเวลาอีกสักหน่อยเพื่อหาแรงจูงใจ คุณต้องคิดเสมอว่าจะกลับมาแข็งแกร่งจากอาการบาดเจ็บได้อย่างไรผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นจากการบาดเจ็บครั้งนี้ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกกดดันแล้วนะครับ ก็พูดถึงทั้งทางด้านของจามาโมเซล่านะครับรวมไปถึงพูดถึงอัลฟอนโซเดวิสด้วยนะครับตอนนี้ก็เห็นหน้าตาของโมเซล่ากลับมาลงฝึกซ้อมโอ้ใจชื้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ ต้องเอาใจช่วยนะเพราะว่าเจ็บหนักนะฮะในช่วงฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ โอ้โหบวกกับดอนนารูม่าครับแล้วข้อเท้าพลิกเลยครับถ้าเห็นคลิปแล้วเสียวไส้เลย ใครเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเสียวไส้แทนเลยนะฮะสำหรับการพลิกข้อเท้าของจามาโมเซล่า ไลป์ซิกครับตั้งค่าตัวของนูซ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับ รายงานจากสกายเยอรมันรายงานเมื่อคืนบอกว่าอันโตนิโอนูซ่าครับอาจจะเป็นตัวทำเงินคนต่อไปของไลป์ซิกครับหลังปีกวัย ยี่สิบ ปีตัวนี้ตกเป็นเป้าสนใจของหลายทีมครับ รายงานบอกว่าไลป์ซิกครับตั้งค่าตัวราคาของอันโตนิโอนูซ่าไว้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรหลังปีกทีมชาตินอร์เวย์รายนี้ตกเป็นเป้าสนใจของบรรดาสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปครับ นูซ่าครับย้ายจากคลับบรูชมาอยู่กับไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่เขาสร้างความประทับใจกับทางไลป์ซิกนะครับด้วยการทำสองประตูอีกสองแอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สิบสี่ เกมนะครับจนได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปโดยเฉพาะแมนซิตี้บาร์ซ่าลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วก็เอซีมิลาน โอ้ถือว่าเนื้อหอมนะ ปัจจุบันอันโตนิโอนูซ่าครับยังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า กับไลป์ซิกโดยไม่มีค่าฉีกสัญญาใดๆดังนั้นนะครับไลป์ซิกจึงสามารถตั้งค่าตัวได้ตามความเหมาะสมโดยมีรายงานว่าทีมอ่าอย่างไลป์ซิกเนี่ยต้องการค่าตอบแทนราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยปีกวัย ยี่สิบ ปีเนี้ยออกจากสโมสรนะครับ ก็ถือว่ารอดูรอติดตามได้เลยนะสำหรับสถานการณ์ของอันโตนิโอนูซ่า ก็ตั้งไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรนะเพราะหลายทีมกำลังมารุมมาตุ้มนะครับให้ความสนใจ ปีกเร็วจี ถือว่าตอนนี้กำลังไปได้สวยที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับปีกของนอร์เวย์นะครับของทีมชาตินอร์เวย์เราก็เอาใจช่วย ไปดูเอ็มบัปเป้กันหน่อยเอ็มบัปเป้ใกล้ทำลายสถิติของโรนัลโดครับอย่างที่เราเกริ่นไปนะครับ คลีเลียนเอ็มบัปเป้ครับขยับเข้าใกล้กันเป็นนักเตะเรอัลมาดริดครับที่ยิงประตูมากที่สุดในรอบปีเดียวทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดที่มาดริด เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของมาดริดครับต้องการอีกห้าประตูในช่วงที่เหลือของปีนี้เพื่อทำลายสถิติของ ซี อาร์ เซเว่น โรนัลโดที่เคยยิงในปีปฏิทินเดียวเมื่อปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสาม เนี่ยโดยิงไป ห้าสิบเก้า ประตูนะครับตามการเปิดเผยกับ Diario As นะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยทำรวมกัน ห้าสิบห้า ประตูตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ละนะครับกับมาดริดโดยเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องการอีก ห้า ประตูนะเพื่อสร้างสถิติใหม่กับทางเรอัลมาดริดทำลายผลงานเดิมของโรนัลโดที่เคยยิงรวมกันถึง ห้าสิบเก้า ประตูในปี สองพันสิบสาม ซึ่งไม่น่าเชื่อนะจะเป็นซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเอ็มบัปเป้ครับเนื่องจากยังมีโปรแกรมลงสนามอีก ห้า นัด เรอัลมาดริดนะครับมีคิวลงเล่นลาลิก้า สาม นัดกับเซลตาบิโกอาลาเบสแล้วก็เซบีย่าแล้วก็รายการแชมเปี้ยนลีกกับแมนซิตี้แล้วก็เกมโกปาเดเรอีกหนึ่งนัดดังนั้นจึงมีแนวโน้มสูงที่เอ็มบัปเป้จะสร้างสถิติใหม่กับทางสโมสรนะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ยทำ ยี่สิบห้า ประตูจากทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตูของเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้เขายังทำทำอีก สี่ แอสซิสต์นั่นหมายความว่าเอ็มบัปเป้ครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมชุดขาวถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหถือว่าเกินครึ่งอะนะผลงานเอฟเฟกต์ของเอ็มบัปเป้ถือว่าเกินครึ่งจริงๆนะครับ ทางด้านของเป๊ปกูเดล่านะครับก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะโอ้ถือว่ามาตรฐานเนี่ยหายากจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าหายากคนที่จะเอามาทดแทนโรดี้นะครับ ทดแทนไม่ได้ เป๊ปกูเดล่าครับโอดครวญเลยนะครับว่า ตอนนี้ขาดคนคุมจังหวะแบบโรดี้นะครับ เป๊ปกูเดล่าครับกุนซือหัวใสของซิตี้ยอมรับว่าแมนซิตี้คิดถึงโรดี้จับใจและบอกว่านักเตะรายเนี้ย โอ้บอกเลยว่ากลับมายืนในสนามเฉยๆก็ช่วยแก้ปัญหาเกมรับได้ละโดยไม่ต้องแม้แต่แตะบอลด้วยซ้ำนะครับเขาก็อวยโรดี้นะฮะ เป๊ปกูเดล่ายังไม่ชัวร์ว่าโรดี้จะกลับมาก่อนคริสต์มาสหรือเปล่าหลังเจ็บแฮมสตริงจากเกมชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อสองเดือนก่อนและตอนนี้เขาเพิ่งได้ลงสนามแค่หนึ่งนาทีจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดเพราะทีมไม่อยากเร่งให้เขากลับมาเหมือนตอน เอ ซี แอล ฉีกขาดเมื่อซีซั่นก่อนที่ได้บัลลงดอร์ เป๊ป กูร์ดิโอล่าเนี่ยเขายอมรับนะครับว่าชีวิตของแมนซิตี้มันยากจริงๆเมื่อไม่มีโรดี้ในทีมช่วงหลังพวกเขาโดนยิงเละหกประตูจากสองเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ฟูลแลมก่อนจะเจอซันเดอร์แลนด์วันนี้นะครับ เป๊ปก็กล่าวเลยครับเป๊ปบอกว่า โรดี้คือผู้เล่นอีกระดับเลยถ้าเกมกับฟูลแลมเขาลงมาแค่ยี่สิบนาทีแล้วไปยืนตรงกลางนะคุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นแค่ยืนเฉยๆไม่ต้องจับบอลทุกคนรอบตัวเขาจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นเล่นดีขึ้นทันทีแค่เขาอยู่ตรงนั้นก็พอแล้วและปีครึ่งที่ผ่านมาเราขาดสิ่งนี้ไป ผมอยากให้เขากลับมาเร็วที่สุดเพราะเขาเป็นนักเตะแบบที่แทนไม่ได้ไม่ใช่แค่เพราะเขาเล่นดีแต่เขาทำให้เพื่อนที่เหลือเล่นดีขึ้นทุกคนรู้ว่าถ้าให้บอลเขาเนี่ยเขาไม่เสียบอลแน่เขาอ่านช่องได้ดีรู้จังหวะเปลี่ยนแกนเขาไม่เหมือนใครจริงๆแม้ฤดูกาลนี้ครับนิโก้กอนซาเลสจะทำผลงานเข้าตาแต่ก็เริ่มล้าและเป๊ปเองก็ไม่มีตัวเลือกมากเท่าไหร่ถึงขั้นต้องลองใช้จอห์นสโตนยืนกลางในเกมบ้าคลั่งที่บุกชนะฟูลแลม ห้าสี่ เป๊ปก็ยังเชื่อด้วยว่าแมนซิตี้ยังคงไม่ได้เห็นโรดี้เวอร์ชันที่ดีสุดจนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าเพราะตอนกลับมาในช่วงสโมสรโลกเขาถูกเร่งให้ลงเล่นทั้งที่สภาพร่างกายมันไม่ได้สมบูรณ์และไม่เหมือนตอนที่เขาฟิตอยู่นะครับเป๊ปก็เสริมบอกว่า ตอนนี้โรดี้เริ่มกลับมาซ้อมในสนามได้บ้างแล้วหวังว่าภายในไม่กี่สัปดาห์จะเริ่มลงสนามได้แต่เขาต้องระมัดระวังมากขึ้นและพอกลับมาแล้วเนี่ยเขาต้องเหมือน pre-season ใหม่เขาลงเต็มเก้าสิบนาทีทีๆไม่ได้เพราะหลังจากเจ็บ เอ ซี แอล ร่างกายมันไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงที่ต้องลงเล่นโดยไม่มีนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเมื่อสองปีก่อนคนที่เป็นตัวหลักตอนเราคว้าทริปเปิลแชมป์ลงเล่นไปสิบ เจ็ดสิบเกมในฤดูกาลนั้นปีครึ่งที่ผ่านมาที่ไม่มีเขาเราเสียอะไรไปเยอะมากผมเองก็อยากให้เขากลับมาในตอนนี้แต่เขายังเจ็บเขาทรมานและผมต้องปกป้องเขาให้เขากลับมาแบบเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป๊ปยอมรับว่าขาดโรดี้ไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับแมนซิตี้นะฮะ โอ้ทางด้านของเป๊ปก็อวยมาเรสกาหนึ่งในยอดโค้ชนะควรได้เครดิต ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายกผลงานพาเชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็คว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกเนี่ยว่าเป็นเรื่องสุดยอดพร้อมบอกว่าฟอร์มขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมดาในพรีเมียร์ลีกครับเป๊ปบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกนะผมรู้จักเขาดีมากแต่ผมว่าทุกคนยังให้เครดิตกับงานที่เขาทำกับเชลซีน้อยไปนะพาทีมได้แชมป์สโมสรโลกแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็พาเชลซีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในลีกที่โหดที่สุดแถมทีมก็ยังเป็นทีมวัยรุ่นอีกถือว่าสุดยอดมากและดูสิเขาหมุนเวียนผู้เล่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในลีกนี้คุณสามารถชนะติดกันหลายเกมแล้วก็แพ้ติดกันหลายเกมได้มันเกิดขึ้นได้จริงในประเทศนี้ ปัจจุบันเชลซีรั้งอันดับสี่ของตารางตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลเก้าแต้มนะครับ ก็ถือว่าควรให้เครดิตมากกว่านี้เป๊ปก็อวยเอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีหนึ่งในยอดโค้ชเลยนะครับ